กระปูให้เสียบเข้าขานี่พี่น้อง นี่เสียบเข้านี่ครับ ให้ทะลุกระดองครับ เสียบเข้าตรงขานี่ครับ ให้ทะลุกระดองครับ ปูมันก็สิไต่จังซี่ล่ะครับนี่ แสดงว่าปลาโดใหญ่กินครับ ยังแต่หัว โอ้ คักอยู่พี่น้อง ครับ แม่นบ่ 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 เอาแม่นอยู่ครับ แม่นอยู่ครับ ปลาหยังพี่น้อง ปลาหยัง เอา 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 โอ้โห มาแล้วครับ มาแล้วครับ เอา แต้มแรกมาแล้วพี่น้อง โอ้ งามครับ มาแล้วครับ แต้มแรกแหกหมานพี่น้อง ปลาค่อใส่พอป่นครับ แจ๋ว เอาครับ เอา ปลาหยังพี่น้อง ปลาหยังครับ เอา เอา มาแล้วครับ ปลาหยังพี่น้อง ปลาหยัง เอา เอา โอ้
สารพัน สารพันชาแนล สารพัน สารพันชาแนล สารพัน สารพันชาแนล หาไปสู่แนวว่าแต่พอได้ป่น ใส่หนูหาปูหาปลาหาปลาไหลได้มาข่อยก็เอามาป่น หากินแบบไร้สไตล์ หามาแนวใดข่อยก็เอามาป่น ยายมายายหายายสี ถามข่อยมื้อนี้ข่อยก็พอได้ป่น ข่อยก็พอได้ป่น ข่อยก็พอได้ป่น
สวัสดีครับ ลุงป้าน้าอา ยายมายายหายายสี สารพันชาแนลครับ มื้อนี้ออกมาเขื่อนแม่เปิ้นอีกแล้วครับ มื้อนี้มาหาใส่เบ็ดครับพี่น้อง หมายงามครับมื้อนี้ ปกติเฮาว่าสิไปฝั่งพุ้นครับ พุ้นฝั่งทางนั้นครับ แต่ว่ามันไอ้ฝายขาดครับ มันไปบ่ได้ เฮาก็เลยเอาหน้าฝายนี่เลยครับพี่น้อง พอดีลุงเนตร พาลุยลาวจัดการอยู่ฝั่งทางนั้นแล้วครับ เฮาเลยลองเบิ่งฝั่งนี่ครับ เอาหากินแบบง่ายๆ เฮานี่ล่ะพี่น้อง เหยื่อที่เฮาใส่มื้อนี้ครับพี่น้อง เฮาไปลองเบิ่ง เอากะปูน้อยมาลองเบิ่งครับ สิพอมีแต้มบ่ อยากฮู้จักคือกันครับว่าปลามันสิกินปูน้อยบ่ครับฤดูนี้ หรือว่ามันสิกินเหยื่ออย่างอื่นครับ ไปพี่น้องไปน้ำแถวนี่แหละครับ เพื่อมีแต้มเพื่อมีแต้ม ฟุกไผฟุกมันครับ หากินเฮียอีปูน้อยพี่น้อง สงสัยว่ากระปูเสียบใสครับพี่น้องนี่ครับ กระปูให้เสียบเข้าขานี่พี่น้อง นี่เสียบเขานี่ครับให้ทะลุกระดองครับ เสียบเข้าตรงขานี่ครับให้ทะลุกระดองครับ ปูมันกระสิไตยังสิล่ะครับนี่ เอา รุ่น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  ได้ปนบ่ได้ปนกับยามันถอนอพี่น้องเข้าใจมันอยากมากครับ นี่ล่ะพี่น้องท่าเรียที่เพิ่นมากลางด่างครับ ก็หาอยู่หากินกันแน่อยู่สุคนอยู่ดอกครับ นี่ครับเบิ้งป่ากระสูบพี่น้อง โอ้มันติดด่างเลยบ่ครับมันเลยตายครับ รอบแรงๆพี่น้องเข้ามาหาไส้เบ็ดครับ หาอยู่หากินทอนแล้วพี่น้อง นี่พี่น้อง เสียบครับถ้ามันอยากมันก็กินเสียบดีๆก้อนเพื่อมันเจอชะโดไง ที่เขาเสียบแล้วก็สิเป็นจังซี่ล่ะครับพี่น้อง กันพลาดครับเอามาเฮียสองชนิดเลยพี่น้องเอาขี้กระเดียนมานำ เฮียหยังสิกินดีก็กันครับระหว่างปูน้อยกับเฮียขี้กระเดียนพี่น้อง มื้อนี้เฮาเบ็ดมา30หลังครับ นี่พี่น้อง บ่บอกกันสิเสียบเปลี่ยนอยู่หรอกครับเสียบขี้กระเดียนซื่อๆ อย่าเอาห่างกันหลายก็ได้ดอกเนาะมันข้านย่าง อ่ะลองเบิงลองเบิงพี่น้อง เอามาลุ้นน้ำกันครับสิพ่อมีแต้มบ่พี่น้อง ใส่สลับกันครับระหว่างเหี้ยปูกับเหี้ย ขี้กระเดียนพี่น้อง ลองใส่สลับกันเบิ้งครับ บานนี้สิใส่ขี้กระเดียนเด้พี่น้อง เพิ่งใส่เบ็ดได้จัก10หลังแหละครับ เพิ่งเสียงฟ้าเสียงฝนรถพี่น้อง โอ้ยสิมีแต้มฝากพี่ฝากน้องบ่ล่ะครับ มามา10หลังก็มายามมึงก่อนครับ ใส่เพิ่มกันพี่น้อง ครับยังว่าท่านได้เศร้าอยู่ฝนครับจากอยู่คุณ เนี่ยปูห้องก็ มิดนะครับ โอ้ พี่น้อง มาเบิ้งหยังครับมาเบิ้งหยัง โอ้ยชะโดตีครับ กัดหัวปลาพี่น้อง ปลากระสูบเหลือตั้งหัวไหมพี่น้อง เบิ้ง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  โอ้คักอยู่ครับ ปลาชะโดหลายพี่น้องสูบไหมพี่น้องแสดงว่าปลาโดใหญ่กินครับยังแตะหัว โอ้ คักอยู่พี่น้อง สร้างบ๊อบดินตัวตัวให้เฮาจักบาทครับเดี๋ยวเบิ่งเนี่ย เฮียปูหลังแรกเป็นยังไงพี่น้อง ปูยังดินทวนทวนครับบ่ถือกบ่ถือก โอ้ กัดคักกัดเนี่ยพี่น้อง ปลาสูตรใหญ่ยังแตะหัวครับ สิพานบ่ล่ะพี่น้องคือทุลักทุเลแท้ ยังบ่ทันมีแต้มอยู่ครับฝนก็ตก ฝุ่นแม่พี่น้อง ฝนใหญ่มืดอื้อคือว่าฝุ่นครับ สิมีแต้มฝากพี่ฝากน้องบ่ล่ะครับฝุ่นฝน ได้บ่ได้ก็เป็นเรื่องของการหากินเนาะ คุณครับฟ้าก็ฮ้อง มายามเบิ่งครับ อยู่ฝั่งนั้นเพิ่นก็มาลงเรือครับ เพิ่นสิมาตกกระสูบคือกันล่ะพี่น้อง โอ้ย มันบ่กินเหี่ยปูบ่พี่น้อง คือมิดซีรีอยู่ครับ ลงเบ็ดเพิ่มครับ พอดีเพิ่นก็มาหากินคือเฮาล่ะพี่น้อง เพิ่นกำลังลงเรือครับ เพิ่นมาตีกระสูบกับว่ามาตีปลาชะโดว่าซั่นครับ หลังสามพี่น้อง เหี่ยปูยังบ่ทันได้ผลอยู่ครับ ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ คุณครับ เสียงฟ้าก็ได้ เอา หลังนั้นเอาละครับ เอาแล้วครับ แม่นเบ็ดกองหรือจังไดครับ เอา แม่นอยู่ครับ แม่นอยู่ครับ เอา ปลาหยังพี่น้อง ขัวหรือต้มครับ แม่นบ่ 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 เอา แม่นอยู่ครับ แม่นอยู่ครับ ปลาหยังพี่น้อง ปลาหยัง เอา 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 โอ้โห มาแล้วครับ มาแล้วครับ เอา แต้มแรกมาแล้วพี่น้อง โอ้ งามครับ มาแล้ว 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 ได้ป่นแล้วพี่น้อง มาแล้วครับ แต้มแรกแหกหมานพี่น้อง ปลาค่อไซส์พอป่นครับ แจ๋ว น้ำท่วมเบ็ดแล้วครับ ผมก็มีแต้มเดียวครับ โอ้ น้ำขึ้นสูงไวครับ เฮาใส่ไว้คราวเดียวไหมพี่น้อง เอาอีกแล้วครับ แม่นบ่ แม่นบ่ โอ้ย น้ำท่วมคันเบ็ดซื่อๆ พี่น้อง ยังบ่ทันได้หลอนเลยครับ ฝนตกแป๊บเดียวน้ำขึ้นไวครับ คุณน่ะ ยามไปเรื่อยๆ พี่น้อง ผมก็มีแต้มเดียวครับ โอ้ เสียงฝนก็ได้ครับ เอาเหี้ยปูครับ นี่พี่น้อง เสียบกระดองนี่ครับ เพื่อกระสูบมันกินครับ หลังจากที่เขาใส่ก้อนฝนตกครับ10 หลังครับพี่น้อง รอบแรก ได้ปลาคอน้อยแต้มหนึ่งครับพอได้ปนพี่น้อง ก็ถือว่าแก้วอยู่ดอกครับ ได้แล้วครับแต้มแรกครับ10 หลังรอบแรกได้แต้มเดียวครับ เดี๋ยวสิพาพี่พาน้องมาลุ้นต่อครับ รอบสองรอบสามสิมีแต้มอีกบ่ครับพี่น้อง หัวน้ำขึ้นไว้ครับ เกือบท่วมขั้นเบ็ดเบิ่งบรรยากาศหนองครับพี่น้อง มื้อนี้พายุเข้าป่าบ่ค่อยกินเบ็ดปานใดพี่น้อง แต่ว่าก็ได้ปนอยู่ดอกครับ บรรยากาศงามๆครับ มาลุ้นดูครับรอบสองรอบสามสิมีอีกบ่ หากินลำบากครับ พอได้อยู่ได้กินบ่ครับพี่น้อง นี่ครับหมายที่เฮามาปักเบ็ดล่ะครับ สิมีแต้มฝากพี่ฝากน้องบ่ครับ พี่น้องมาเบิ่งนะครับเบ็ดรอบสองครับ น้ำท่วมไหมครับ จะได้ยับขึ้นอีกครับ น้ำแห้งน้ำแห้งพี่น้อง ยับขึ้นอีกยับขึ้นอีก คือน้ำขึ้นสูงไว้เถอะครับเบ็ดเท่าหุ่นน่ะอยู่เลิกหมดครับพี่น้องสิได้ยับขึ้นอีกหมดครับ เบิ่งแน่พี่น้องสิได้ยับขึ้นหมดครับ เอาครับ เอา ปลาหยังพี่น้องปลาหยังครับเอา มาแล้วครับแต้มสองครับ ปลาหยังพี่น้องปลาหยัง เอา โอ้แต้มสองพี่น้องแต้มสองโอ้ได้ครับได้ หลุดมือครับนี่ครับแต้มสองได้อยู่ครับ นี่พี่น้องแต้มสองครับ โอ้ไหวดอกพี่น้องน้ำท่วมเบ็ดครับ น้ำขึ้นสูงไหมครับ แม่พี่น้องจากหม่องเฮาย่างที่แรกแหม เพื่อน้ำป่ามาอีกครับ เพื่อมันท่วมขึ้นมาพี้พี่น้อง มันสิเอาเบ็ดบ่ได้ครับ ขึ้นไวพี่น้อง น้ำก็ได้ หากินก็พอได้ป่นอยู่ดอกเนาะพี่น้องเนาะ ก็ธรรมดาครับ เพื่อมันน้ำสูง เฮาสิเอาเบ็ดบ่ได้ครับ พุ้นนะครับ จนว่าท่วมหม่องระบายแล้วแม่พี่น้อง คราวเดียวครับ โอ้ น้ำขึ้นไวคักครับ เบิ่งพี่น้อง คราวเดียวเบ็ดสิเสียแล้วครับพุ้นน่ะ ไคแต่ว่ายังปลายน้อยเดียวครับ สรุปแต้มครับ มื้อนี้ได้สองแต้มครับ ปลาไซส์พอป่นครับ เอา คือยังแต้มเดียวครับพี่น้อง โอ้ย เบิ่งถงครับ ว่าแม่นสิได้สองแต้มครับ มันหม่นออกไหมพี่น้องนี่ครับ นี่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  สรุปผลงานครับ แห้งคาบมากาคาบหนีพี่น้อง อุตส่าห์ได้สองแต้ม เบิ่งถงเกี้ยวเลยครับ ถุงเก่าไหนบ่ครับ มันดันออกแหม หากินบ่หมานครับ ยังซวยอีก ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องสารพันชาแนลเลยนะครับเด้อ มื้อนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ
สารพัน สารพันชาแนล
กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เด็กที่อยู่ในครรภ์ คนแก่อายุเกิน 90 ปี โปรดใช้วิจารณญาณ เพราะคลิปต่อไปนี้มันหมาน
ข้อยก็พอได้ป่น ข้อยก็พอได้ป่น ข้อยก็พอได้ป่น